สวัสดีครับ ผมผอ.กิติพงษ์ ดวงพิมายนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขตสาม ได้ดำเนินกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน ของเขตพื้นที่การศึกษานะครับในส่วนของ เรื่องของการส่งเสริมการจัดการศึกษาระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา ตอนต้นแล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสามมี เขตบริการอยู่ในสี่อำเภอนะครับซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอคอนบุรีซึ่งเป็น ที่ตั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอปักธงชัยอำเภอเสริงสางแล้วก็อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ มีโรงเรียนในสังกัดจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบสามโรงเรียน มีจำนวนนักเรียนโดยโดยรวมประมาณ สองหมื่นเก้าพันสิบ คนนะครับมีห้องเรียนประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ห้องเรียนนะครับ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก คนนะครับ เพื่อให้การบริหารจัดการศึกษาของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กับโรงเรียนนะครับมีประสิทธิภาพในสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด โคโรนาไวรัสโคโรนานะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสามจึงได้คิด นวัตกรรมขึ้นมา ใช้ ตัวหนึ่งแต่ว่าเป็นเป็นการคิดในระยะ สั้นๆในช่วงที่เกิดเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะครับ การดำเนินงานของ เขตพื้นที่นั้น ก็ได้ใช้กระบวนการวิจัยในการคิดค้นนวัตกรรมนะครับ เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ซึ่งผลสรุปออกมาแล้วว่านวัตกรรมตัวนี้น่าจะนำไปใช้ ในเขตพื้นที่การศึกษา ได้นะครับซึ่งอาจจะการเก็บตัวอย่างการเก็บข้อมูล ก็เป็นการเก็บรวบรวมจากโรงเรียนในสังกัดนะครับ การจัด นวัตกรรมตัวนี้นะครับ เรียกเอาเราเรียกว่าการ บริหารจัดการศึกษาในสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือเราเรียกสั้นๆว่าโควิด สิบเก้า มีอยู่ ห้า ขั้นตอนนะครับนวัตกรรมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสามมีอยู่ ห้า ขั้นตอน ซึ่งประกอบไปด้วยขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ชี้ให้เห็นขั้นตอนที่สองคือแนะให้ทำ ขั้นตอนที่สามคือ นำไปใช้ขั้นตอนที่สี่คือ ให้แล้วก็เสริมแรงขั้นตอนที่ห้าคือเพิ่มประสบการณ์ ผมจะ เล่าถึงรายละเอียดในแต่ละขั้นตอนทั้งห้าขั้นตอน พอสรุปได้ดังนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งชี้ให้เห็นเนี่ย เราจะสร้าง เราจะชี้ให้ให้ครู รวมทั้งนักเรียน และผู้บริหารโรงเรียนรวมทั้งผู้ปกครองนักเรียนด้วยว่า ชี้ให้เห็นถึงสภาพการปัจจุบันนี้นะครับว่าโรงเรียนเนี่ยไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ในภาวะปกติ รวมทั้งครูก็ไม่สอนไม่สามารถที่จะสอนได้ในในภาวะการที่ปกติ รวมทั้งนักเรียนก็ไม่สามารถที่จะเรียนได้ในสถานการณ์ปกติ เพราะนั้นเราจึงชี้ให้เห็นถึงว่าเราจะต้องมีความตระหนักในการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ การบริหารโรงเรียนหรือรูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งก็มีรูปแบบการเรียนการสอนหลากหลายอยู่ แต่ว่าในเขตพื้นที่เราเนี่ยเราใช้หลักๆอยู่ หนึ่ง หนึ่งนวัตหนึ่ง หนึ่งรูปแบบการสอนการเรียนคือเรื่องของ on hand ซึ่งเป็นเอกสารก็ดีเป็นสื่อก็ดีนี่ส่งถึงนักเรียน แล้วก็มี อีกรูปแบบหนึ่งคือการ on demand แต่ว่าก็ไม่ไม่มากนะครับ แล้วก็รูปแบบของ on air ก็จะไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้น ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็เลยต้องต้องชี้ให้เห็นและเพื่อสร้างความตระหนัก ให้มีความรับรู้ที่ตรงกัน แล้วให้เห็นความสำคัญของ อ ว่าสถานการณ์แบบนี้เราต้องมีการจัดการเรียนการสอนที่เปลี่ยนรูปแบบไปใหม่นะครับ ส่วนข้อที่สองนั้นเราใช้คำว่าแนะชี้ให้ทำ ชี้ให้ทำหมายความว่าเรามีนวัตกรรมตัวหนึ่ง เอาที่จะให้นักเรียนหรือให้ครูใช้เนี่ย วิธีการเรียนแบบนี้นะครับ เราจะต้องชี้แนะ ให้ให้เขาทำให้ลงมือเหมือนกับให้ลงมือปฏิบัติให้ได้นะครับว่าคุณครู จะต้องจัดการเรียนการสอนแบบนี้นะ ใช้นวัตกรรมอย่างนี้ on site on hand on demand แต่ว่า จะต้องลงมือปฏิบัติ คือถ้าไม่ปฏิบัติแล้วนี่มันก็จะจะทำอะไรไม่ได้นะครับ เหมือนกับเรามีปัญหาสักอย่างหนึ่งเนี่ยมีปัญหาสักอย่างหนึ่ง สิ่งที่เราทำงานไปแล้วสะดุดกับปัญหานี่เราจะต้องหนึ่งเราจะต้องมีที่ปรึกษา สองเราจะต้องมีข้อมูล พอเรามีที่ปรึกษาเรามีข้อมูลเสร็จแล้วเราก็ลงมือปฏิบัติในลักษณะเดียวกันนะครับ ถ้าโรงเรียนพบปัญหาก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบการสอน แล้วก็หาข้อมูลแล้วก็ไปลงมือปฏิบัติในในกิจกรรมของนักเรียนของครูนะครับ นวัตกรรมอีกอันหนึ่งคือนำไปใช้ นำไปใช้นี่เมื่อมีนวัตกรรมแล้วนี่ ภาวะปกติภาวะปกติเราเรียนในห้องได้ แต่ว่าภาวะปกติเราเรียนไม่ได้พอเราเรียนไม่ได้เสร็จแล้ว ครู มีเอกสารมีนวัตกรรมไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนกับนักเรียนเนี่ย จะต้องลงมือปฏิบัตินะครับ ถ้าไม่ลงมือปฏิบัตินี่ก็จะไม่เกิดผลคือนำไปใช้นะครับ แต่ว่าในโรงเรียนแต่ละโรงเรียนทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบสามโรงเรียนเนี่ยการใช้งานคือนำการไปใช้ของนวัตกรรมอาจจะไม่เหมือนกัน การจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งก็มีความเหมาะสมอีกอย่างหนึ่ง โรงเรียนขนาดใหญ่ก็จะมีความเหมาะสมอีกอย่างหนึ่ง โรงเรียนขนาดกลาง ขนาดเล็กก็จะมีความเหมาะสมอีกอย่างหนึ่ง รวมทั้งโรงเรียนที่จัดการศึกษาในระดับ มัธยมศึกษาตอนต้นก็ดี หรือถึงถึงม.ปลายก็ดีก็มีนวัตกรรมอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้น โรงเรียนทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบสามโรงเรียนเนี่ย จะมีนวัตกรรมการใช้ใช้นวัตกรรมนี้ไม่เหมือนกันเสียทีเดียวนะครับ ก็มีความหลากหลายแตกต่างกันไป ส่วนข้อที่สี่เนี่ย วิธีใช้การเสริมแรงให้เสริมแรงเมื่อครูหรือผู้บริหารหรือนักเรียนได้ใช้นวัตกรรมในการเรียนการสอนไปสักระยะหนึ่งเนี่ย หรือก่อนหน้านั้นก็ดีเนี่ยเราจะต้องมีการเสริมแรงไปไปสอบถามปัญหาอุปสรรคว่าโรงเรียนนี้ใช้นวัตกรรมในการสอนนักเรียนแบบนี้แล้วมันมีปัญหายังไงหรือมันมีจุดดีจุดเด่นยังไง แล้วก็นำมาคุยกันมาสัมมนามาถอดบทเรียนก็ได้นะครับ ว่าถ้าลักษณะโรงเรียนขนาดใหญ่ต้องใช้ วิธีการแบบนี้นะ ขนาดเล็กใช้วิธีการแบบนี้นะจึงมีความเหมาะสมนะครับ ส่วนข้อที่ห้านี่คือการเพิ่มประสบการณ์ การเพิ่มประสบการณ์เนี่ยเมื่อเราทำกระบวนการมาทั้งหมดแล้วนะครับกระบวนการตั้งแต่หนึ่งชี้ให้เห็นสร้างความตระหนักให้ให้รับรู้ปัญหาร่วมกันแล้วก็แนะให้ทำพอแนะให้ทำเสร็จปุ๊บก็นำไปใช้พอนำไปใช้เสร็จก็เสริมเสริมแรงไปพอเสริมแรงแล้วก็ผลงานก็ออกมาเราก็นำผลงานตัวนั้นแหละมาเป็นการเพิ่มประสบการณ์ของครู เราก็นำข้อดีหรือผลสำเร็จของแต่ละโรงเรียนเนี่ยมาจัดเป็นเป็นแบบ best best practice คือการปฏิบัติที่ที่เป็นเลิศของแต่ละโรงเรียนนำมา นำมาสัมมนากันมาสร้างรูปแบบร่วมกันใหม่ โรงเรียนแต่ละโรงนี่อาจจะมีรูปแบบที่ประสบความสำเร็จที่ไม่เหมือนกันนะโรงเรียนหนึ่งอาจจะสำเร็จแบบหนึ่งแต่นำไปใช้อีกโรงหนึ่งอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น เราจึงมีรูปแบบที่ประสบความสำเร็จหลากหลายจากหลายโรงเรียนมาแล้วก็มา มาร่วมกัน สร้างเขาเรียกว่าสร้างรูปแบบเพิ่มเติมอีกจะได้รูปแบบได้นวัตกรรมใหม่อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว เมื่อครบกระบวนการเนี่ยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสามนี่ก็นำ รูปแบบเนี่ยมาเป็นนวัตกรรมที่ประสบผลสำเร็จแล้วก็มีการ มอบรางวัลมอบเกียรติบัตรให้กับโรงเรียนหรือครูที่ปฏิบัติงานหรือนำนวัตกรรมในการสอนต่างๆของนักเรียนไปในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ย ให้ให้รางวัลให้เกียรติบัตรกับครูซึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสามก็ได้ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสามเนี่ยครับก็บริหาร จัดการเรียนการสอนหรือส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน ด้วยรูปแบบที่ใช้ข้อมูลสารสนเทศนะครับแล้วก็นำข้อมูลมาวิเคราะห์อย่างนี้แหละเป็น เป็นรูปแบบที่ นวัตกรรมที่มีความเหมาะสมอีกรูปแบบหนึ่งของเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ผมหวังว่าการส่งเสริมให้คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและการนิเทศการจัดการศึกษาเนี่ยนะจะเป็นกลไกกลไกที่สำคัญ ในการดำเนินงานเพื่อให้การ บริหารหรือการปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพนะครับ ถ้านโยบายหรือนวัตกรรมก็ดีเนี่ยมันก็เวลานำออกไปใช้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาอยู่เหมือนกันแต่ว่าคณะกรรมการหรือเราเรียกสั้นๆว่ากตปนเนี่ยจะเป็นตัวตัวที่เก็บข้อมูลว่า มีผลสำเร็จอย่างไรและนำไปใช้ได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกส่วนหนึ่งรวมทั้งท่านท่านประธานศูนย์แล้วก็ประธานกลุ่ม หรือผู้บริหารเองหรือครูผู้สอนเองก็ดีเหมือนกันที่จะเป็นผู้ที่สะท้อนสะท้อนให้เราทราบว่านะครับแต่อย่างไรก็ดี ผมมีความมั่นใจว่านวัตกรรมที่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสามได้คิดค้นขึ้นมาเนี่ยมันใช้แก้ปัญหาได้ดีและก็เหมาะสมกับเขตพื้นที่การศึกษาของเรา อย่างยิ่งนะครับ ครับขอบคุณมากครับ